สมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 ณ จังหวัดอุตรดิตถ์
การจัดงานในวันนี้ ทางสมาคมสโมสรวัฒนธรรมหญิงในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับหน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของปวงชนชาวไทย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย การรวมใจของประชาชนชาวบ่อเบี้ย จังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกันถวายความจงรักภักดี และถวายพระพรชัยมงคล มีการปลูกป่าต้นพยุง เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ด้านการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกจิตสำนึกให้คนอยู่ร่วมกับป่าแบบพึ่งพิง ยั่งยืน มีการแจกทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดโอกาสเรียนดี แต่ฐานะยากจน มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่สตรี ผู้สูงอายุ ผู้ป่วย ผู้เปราะบาง จึงอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่าน มาร่วมกันปลูกป่า อนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน
แล้วก็ร่วมกันสร้างป่าสร้างผืนน้ำเพื่อถวายเป็นพระกุศล